안 녕 하 세요 สวัสดี
안 녕하 세 요 สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์กันล่าสุดสำหรับคุณหยางยงซองนะคะ เขาได้ปล่อย announcement อันใหม่มานะคะ
มาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอ
เรียกได้ว่าเป็นธรรมเนียมของเขาแล้วในปีนี้
อ่า
เขาเรียกอะไรเป็น
เออ
culture ใหม่ของ วาย จี
อ่าฮะ
ปกติหยางเนี่ยเขาจะหยิ่งยโสกว่านี้ คุณหยางเขาออกมาพูดตลอดทั้งปีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Baby Monster หรือว่า Treasure หรือว่า Blackpink หรือว่าต่างๆที่ผ่านมาเขาก็ออกมา announcement ตลอดแต่ครั้งนี้เขามา
ค่ะ
announcement ให้กับ ทู เอ็น อี วัน เฮ้ย
เอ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  two
เป็นคำถามที่เกิดขึ้นหลังจากที่ ว าย จี Official นะคะ ได้ปล่อยภาพ ทู เอ็น อี วัน แล้วขึ้น
Welcome back
คำว่า Welcome back เกิดคำถามขึ้นในใจมากมายว่าทำไมมึงเพิ่งทำ เหมือนประมาณว่าจริงๆอ่ะทำ
มันเจ็บปวดมากเลยนะ
จริงๆอ่ะทำได้ตั้งนานแล้ว ทำได้ตั้งนานแล้ว แต่ทำไมเพิ่งจะทำ
อืม
คือ ทู เอ็น อี วัน นี่ถือว่าเป็นวงที่น่าสงสาร สำหรับแฟนคลับแล้วก็ ทู เอ็น อี วัน เอง เพราะว่าเป็นวงที่ไม่ได้เตรียมใจว่าจะ disband ได้ไวขนาดนั้นเพราะว่า
ใช่แล้วเขากำลังพุ่งพุ่งพุ่งเลยอ่ะ
เออมันกำลังมาแกตอนนั้นคือ I am the best อะ
ใครๆก็อยากทำผมซานดาร่าปะทำตรงๆขึ้นไปอ่ะ
เออเน เนกาเชนชาลากานะ
ว่า
มาดูว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ว าย จี Plan นี้จะมีอะไรบ้างนะคะ แต่เราไม่ได้มาแค่แบบว่าคลิปนี้คลิปเดียว คลิปต่อไปจะเป็นคลิปของน้องๆ Baby Monster นะคะ ก็ฝากดูด้วยเนาะ Baby Monster ก็จะเป็นคลิปดูชิกิตาเต้น ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อ่ะเรามาดูคุณหยางยงซอกเขาพูดก่อนว่าจะยังไงนะคะ
오늘은 여러분들께 기쁜 소식을 전해드리고자 이렇게 인터뷰를 하게 되었고요. 와이지에서 처음으로 걸그룹을 발표 했던 것 이 성공했던 것이
นั่น เกิร์ลกรุ๊ปวงแรก
มาก
투애니원이었었죠.
อืม
투애니원 멤버들이 투애니원의 십오 주년을 기념한 콘서트를 열어보고 싶 다라는 의견을 저한테
อยากจัดคอนเสิร์ต สิบห้าปีแล้วว่า
전달을 했 고요. 올해 안에 투애니원의 공연을 성사를 시켜보자라는 즐거운 만남의 자리를 가졌습니다.
ครึ่งชีวิตฉันเลยนะ
จะเริ่มเมื่อไหร่ที่ไหน
시월 초에 서울을 시작으 로
อ่าเริ่มที่โซ
십일월 말하 고 십이 월 달에 오사 카하 고
ตุลาคมและไปพฤศจิกาธันวามีการจองสถานที่แสดง
도쿄에 서 공연 장을 지금 부킹해 놓은
โอซาก้าและโตเกียว อุ้ยเราต้องไป
ใคร
상 태
โซล
ล่ะ
고 요.
นะ
이제 앞으로 차차 스케줄을 조율해야 되는 상 황입 니다.
ไทยแลนด์ล่ะ
เดี๋ยวก็มาเรื่อยๆเขาบอก
이번 공연은 굉장히 남다를 거라고 생각해요. 투애니원과 함께 자랐던 그 음악을 듣고 자랐던 세대들이 추억을 함께 공유하고 있잖아요. 그리고 투애니원 같은 경우는 정말 히트곡이 어마어마하게 많은 친구들이라 모든 스태프들과 함께 열심히 노력해서 성공적인 공연을 만들어 내고 싶습니다.
ใช่ ใช่ค่ะ
내년 계획 혹시
내년이요? 어.
คือเหตุผลที่คุณหยางจะต้องออกมาทำอะไรขนาดเนี้ย คือเขาโดนกดดันอะเพราะว่าตอนนี้หลังจากที่ Blackpink แบบหมดสัญญาไปแล้วอะ
อืม
รายได้ของ วาย จี มันลดลงแบบ
ลดบวก
อ่า
งวบแบบ โอ้ my god มันแบบรายจ่ายก็เยอะ
บอร์ดเหรอบอร์ดบริหาร
คือมันไม่สมดุลกันแล้วอะคือเราเข้าใจปะคือรายจ่ายก็เยอะ
อืม
รายได้ก็น้อยอะไรเงี้ย เออ จำเป็นจะต้องแบบออกมาแล้วแหละ จริงๆ อ่ะ plan วาย จี ปีหน้าเป็นยังไงบ้างอ่ะมา
내년 계획이라고 할 것까지는 없고요. 내년에는 굉장히 많은 가수들이 동시 활동하지 않을까라는 생각이 좀 들어요. 가장 많은 분들이 기다리는 블랙핑크의 컴백이
การ comeback ของ Blackpink ที่ทุกคนรอคอยมากที่สุด oh my god ขนลุก
ฮะ
นี่คือครั้งแรกของ วาย จี ที่ Active Girl Group สาม วงพร้อมกันในช่วงระยะเวลา ปีสองพันยี่สิบสี่ห้า
ไม่แล้วแบบ ช็อกอยู่นะ
ชอกน่าจะเป็นการจ้างงาน
또 블랙핑크 의 월드 투어가
Rockstar
World Tour อีกเหรอ
ฮะ
World Tour อีกเหรอ
อันนี้คือแบ็คพิงรู้เรื่องอย่างรู้เรื่องแล้วเนาะ
แต่จะสนุกนะเพราะทุกคน
ไม่เข้าใจแต่ว่า
ถ้าทุกคนมีโซโล่แล้วอะเราก็จะได้เห็น rockstar แบบบนบนแบบเวทีแบ็คพิงไงไม่ใช่มันนี่แล้วไง
되는 해이기도 하고요. 예. 그리고 베이비몬스터하고 트레 저는 월드 투어가 시작됩 니 다.
และ Treasure ก็จะเริ่ม World Tour ครับ
올해 십이월 말에 또 위너의
อืมมินมิโน่แล้วก็ยุนจาก Winner ก็จะปลดประจำการแล้ว
송민 호 군과 강승 군이 제대를 해요. 또 안무도 있고 또 투애니원도 공연을 또 내년까지 글로벌 투어를 이어가게 될 거고요.
อืม เหมือนมาบอกผู้ลงทุนอะ
가 칭 넥스트 몬스터가 지
ฮะ
และยังมีวงชื่อชั่วคราว
금
Next Monster ที่กำลังรอเปิดตัวอยู่ด้วยครับ
มอนสเตอร์
อุ๊ยเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยฉันเห็นภาพที่มีหลุดออกมา ไม่ได้ภาพหลุดหรอกก็เหมือนเขาถ่ายหน้าตึกอะไรเงี้ยเหมือนเป็นกลุ่มน้องน้องนดน้องเด็กๆมากๆเลยอะออกมาจากตึก
อืม อืม อืม
แล้วแต่งตัวแบบว่าคล้ายๆเหมือนแบบเข้าไปซ้อม
อืม
แต่ว่าเด็กมากมึงแบบ
หรอ
สิบต้นอะ
อ๋อต้องเด็กลงไปอีกแล้วเหรอ
อืม ต้องรีบต้องรีบพัฒนาบุคคลแล้วอะ
있거든요. 네, 그래서 이 친구들을 팬 여러분들께 소개를 해드리고 싶어요. 많은 와이지 가수들이 많은 팬 여러분들과 함께 할 수 있는 시간들을 만들어 보도록 하겠습니다.
기대해 보겠습니다.
네네, 열심히 하겠습니다. <laughs> 감사합니다.
อู้ 2NE1
อืม มึงเอ้ย
Cause I'm a bad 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 I'm a girl girl โอ้โอ้อันนี้อันนี้เนกาเชงชาลากาเลย
เกิร์
ว้าว Fire สองพันเก้า
โอ้ยกูชอบเพลงนี้มาก
โอ้โห แพ็คคู่เลย อ่า โห
ตั้งแต่สมัย
ดารา
โอ้ยชุดลายเสือ
มือ แฟชั่นยุคนั้นน่ะ
สแวักวะล่ะ นางเสือดาว
เอ็ม จี
Can nobody
แค่ กูจำได้กูอยากได้ผ้านี้มากตอนเด็ก
โอ้
น่าจะแก อาชิแก โอ้ยอีคนผมยาวที่ตบผู้หญิงตบเนี่ย ยังตำฝังใจเลย เอ็ม วี นะ ไม่จับจ้ะ เออ เหมือนมา recap 2NE one อยู่นะ
มึง
จาราก้าโอ้โห
ยุคทอง
เชงชาลากะ
ชาลากา
สามปีเองอะ สามปีเองนะเนี่ย
โอ้ยคิดถึงมาก
ห้าปีละ ต้องมี come back home ไหม น่า come back home สองพันสิบสี่เออ come back home จริงอันนี้กับ วาย จี ละ
ดีใจแทนแฟนคลับเขาอะ
เออ อยากรู้เลยว่าเป็นเพลงเป็นแบบแบบไหนอ่ะ Baby come back home yeah อู้ Come back home Welcome back เอาคือนานมากนึกว่าจะมีอะไร
ดื้อๆเลย
แต่ว่าเพลงโปรดฉันนะใน two N E one เพลงเพลงอันดับหนึ่งในใจฉันของ two N E one ไม่ได้อยู่ใน list ที่เขาเอามาให้
เออ อันนี้เหมือนเป็นเพลง title
ใช่ แต่ว่ามันจะมีเพลงเพลงเพลงโปรดฉันอยู่
เพลงในอัลบั้ม
เพลงอะไรแม่
ชื่อเพลงว่า I love you I love นี่ไงลองแล้ว
ร้องให้ฟังหน่อยสิ อ่ามันชื่อเพลงว่า I love you หรอ
I love ใช่ I love you I love you hu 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 ชอบมาก ชอบเพลงนี้
เออช่วงนี้มีความรักกันเนาะ
อืมแล้วก็เพลง It Hurt ก็ชอบก็ไม่ได้อยู่ในนี้
โอ้ย It Hurt ด
น้ำอาภาอาภา
ี
ทำไมเหมือนบทสวดเลยอะ
มันเจ็บไง It Hurt อ่ะ
อภา
เออน้ำอาภา
อภา
แต่ประวัติศาสตร์ได้เกิดขึ้นแล้ว ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ วายจี
เออ
คือวงที่ disband ไป เจ็ดแปด ปี comeback ค่ายเดิม กูงง แต่ว่ามีคล้ายๆกันคือ Girl Generation เพราะว่าเขาเป็นรุ่น Gen สองเหมือนกันไงแต่
อ่า
Girl Gen คือเออไม่มีสัญญาแล้วแต่ว่ากลับมารวมวง แปด คนได้อะไรเงี้ย Forever One อะไรเงี้ย
อ่า
This เป็นเพลงแบบใสๆอะไรเงี้ย แต่ two N E one มันมันคือมันจบไม่สวยตอนนั้นนะอ่ะถ้าให้พูดตรงๆนะ
เออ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 ถ้าใครเกิดทันยุคนั้นอะเรื่องราวมันเยอะมากมึง
มันจบ เออคือแบบมัน คือมัน disband ก่อนที่สัญญาจะหมดแล้วแบบมันความเขาเรียกอะไรสมัยก่อน วาย จี มันแบบเงียบเป่าสากอ่ะมันไม่ออกมาแถลงการอะไรที่แบบ
ไม่มีอะไรเลย
ที่มันเคลียร์ชัดขนาดนั้นว่า disband ทำไมอะไรเงี้ยคือมันมันแบบด้วยความมึนงงทุกคนก็แบบเอ้าต้องแยกย้ายแล้วหรออะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นข่าวช็อกโลกเหมือนกัน
เออ รู้แค่ว่าตอนนั้นปักบอมป่วยอ่างอ่ะเออไม่รู้อะไรจริงอะไรไม่จริง
มันข่าวลือเยอะเราก็ไม่รู้ความจริงอะไร แต่พอมันผ่านไปแบบเกือบสิบปีแล้วอะไรเงี้ยคือเขาก็คงแบบว่าโอเค
คิดถึงกันแหละ
เราคงมาทำงานเพลงกลับมาทำงานเพลงดีกว่า เออแต่ที่สำคัญคือ ว าย จี Active วงวง Girl Group สามวงพร้อมกัน อันเนี้ยคือสิ่งที่แบบสามวงพร้อมกันน่ะเข้าใจปะเออถึงแม้ว่า Blackpink อาจจะไม่ได้ถือสัญญากับ
ค่ะพี่เติ้ล
วาย จี แล้วก็ตามอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ถือว่าอยู่แบบว่า under ที่ ว าย จี จัดจัดสรรให้อะไรเงี้ย
ชื่อชื่อแบ็ค
เออ
เออ
พิงยังอยู่กับ วาย จี ไง
เออเขาซื้อไว้อยู่อะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะ
เออ
ก็ รอติดตาม movement ต่างๆของ วาย จี นะว่าเขาจะผ่านพ้นวิกฤตสำคัญนี้ไปได้อย่างไร เพราะตอนนี้ถือว่า วาย จี อยู่ในช่วงที่วิกฤตหนักเลย เป็นวิกฤตการณ์ที่เขาไม่เคยพบเจอมาก่อนนะ ในช่วงอ่าช่วงช่วงช่วงก่อนอันนี้ยังยังพอมีแบ็คพิงคอยช่วยอยู่ก็จะพี่ป้าเออแต่ตอนนี้พอไม่มีแบ็คพิงแล้วอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะยากเนาะ
อ่า
อืมซบเซาอ่ะ
มันเป็นมัน เออมันมันซบเซาอ่ะ ถ้า วาย จี จะเอาแบบ Y Blackpink อ่ะยากมาก ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอีกทีเมื่อไหร่ คือ Baby Monster คือเพิ่งมา เอาจริงๆเอา Baby Monster เอาเอาเกาหลี เอาเกาหลีเอาเอาเกาหลีกับเอเชียให้แบบให้แน่นก่อนให้มั่นคงก่อนอะไรเงี้ยถ้าเอาจริงๆ
ให้มันคงอ่ะ
ไม่ว่าจะดังแค่ไหน มันก็ยากที่จะเทียบเท่า Blackpink
มาพิง
ถ้าให้พูดตรงๆ
กูว่าเจ็ดปีมีครั้งอ่ะเออบางทัน
Blackpink บี ที เอสอะไรเงี้ยเออ นั่นแหละค่ะก็
ต้องยอมเขาจริง
ก็ถ้าถ้า วาย จี จะให้ไปแตะระดับนั้นอีกก็ยากมาก ๆ เลย ก็ไม่รู้ว่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไรทำได้ถึงมาตรฐานเก่าตัวเองทำได้หรือเปล่าที่เคยทำมาอะไรเงี้ยอะไรยังไงก็ตามก็ถือว่าเป็น movement ที่ดีนะสำหรับ วาย จี นะ ก็รอติดตามรอติดตามชมกันต่อไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คลิปต่อไปนะ เราจะไปดูน้องๆ Baby Monster กันนะคะก็ฝากหาหาด้วยนะ
ค่ะพี่เติ้ล
น่าจะอยู่ลิงก์ๆแถวๆนี้แหละ ก็ลองฝากเข้าไปดูกันด้วยนะ ไปดูกันเนาะว่าเพลง Forever ตอนนี้ก็กำลังมามากๆนะ เออแบบอยู่เฉยๆก็แบบโหเป็น
อ่า
ฟอ
เพลงที่ เออ
อ้อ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 
เป็นเพลงเป็นเพลงที่อ่าพี่กระตุดเต้นกันเยอะมาก เออเออนั่นแหละเป็นเพลงโปรดของแบบโดยเฉพาะคนไทยนะ ก็ลองมาดูกันนะคะสำหรับ performance เรายังไม่เคยดูเหมือนกันเดี๋ยวจะได้มาดูพร้อมกันนะคะ ถ้าชอบกินเหมือนเดิมค่ะ ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แพ้
แชร์
กด และสำคัญที่สุดอย่าลืมกดสำหรับวันนี้
Subscribe สวัสดีค่ะ